แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่พอดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหมพี่จ๋า เอาไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดงเอาไหมขายให้ไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพงเนื้อไหนไม่แดงยอมให้ชิมฟรีพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน
ครับสวัสดีครับผมคุณครูจิรายุทธอรุณเดชาชัยนะครับจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยนะครับ ก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับตามสั่งไม่ตามใจนะครับก็คิดว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมเชิง Active Learning นะครับโดยที่ว่าคุณครูและนักเรียนนะครับได้มีส่วนร่วมในคุณครูได้วางออกแบบกิจกรรมนะครับโดยการเป็นโค้ชนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็ร่วมกันออกแบบอัลกอริทึมนะครับในการทำตามขั้นตอนวิธีการตามโจทย์ที่คุณครูมอบให้นะครับแล้วก็เมื่อนักเรียนเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขียนคำสั่งอัลกอริทึมเสร็จแล้วเนาะก็นำมาให้อีกเพื่อนอาจจะสลับกลุ่มนะครับให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาลองทำตามคำสั่งอัลกอริทึมดูได้นะครับว่าทำตามทุกกระบวนการไหมทุกกระบวนการไหมหรือว่ามี กระบวนการไหนที่ต้องเสริมเติมแต่งเข้าไปเพื่อให้กระบวนการมันสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าสามารถนำไป adapt ใช้ประโยชน์กับห้องเรียนได้แน่นอนครับสวัสดีครับ
มาซื้อเอาเหลืออยู่ในน้อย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 แตงโมข่อยนี่ละแม่นบ่แพงเอารถพี่สี่ล้อเลยหนึ่งเนื้อเต็มตึงสีแดงใจวายอย่าลุบอย่าบายเอาแม่
กิจกรรมนะคะที่ได้ร่วมในวันนี้ก็คือตามสั่งไม่ตามใจนะคะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะสำหรับ การ Active Learning ซึ่งเด็กนะคะ มีโอกาสได้คิด วางแผนขั้นตอนการทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะก็คือเป็นการออกแบบออกแบบให้ทำตามขั้นตอนนะคะให้บรรลุเป้าหมายซึ่งก็น่าจะสามารถ ไปประยุกต์ใช้กับวิชาต่างๆได้หลายวิชานะคะ
โอ้ข่อยนี่ละแม่นบ่แพงเอารถพี่สี่ล้อเลยหนึ่ง
คำสั่งคำพูดในการเขียนไม่ถูกนะครับเมื่อปฏิบัติตามแล้วก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการฝึกนะครับการแก้ไขปัญหาถ้าสมมติว่านำไปใช้กับนักเรียนนะครับเมื่อนักเรียนเขียนอัลกอริทึมมาแล้วนะครับมันผิดพลาดเมื่อมาทำจริงแล้วมันผิดพลาดนะครับก็อาจจะให้เด็กกลับไปทบทวนคำสั่งใหม่แก้ปัญหาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาลองทำอีกครั้งหนึ่งครับผมก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์มากๆครับผมขอบคุณครับ